วันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้านะคะเรามาสวดมนต์สักการะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมจิตสักการะองค์หลวงปูด่ดูพรหมะปัญโยนะโมตัสสะปะขะวโตวระหัโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะปะคาวโตวระหัโตสัมมาสัมพุทธสระ นะโมตัสสะปะคะวโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตรลมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตรหมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตรหมะปัญโยนะโมพุทธยะพระพุทธตารัตนะยาน มานีนภรัสีสาหัสสาสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโคยะาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทางสีวาลีจะมหาเทหลงังอาหังวันทามีธุระตอาหังวันทามีธาตุโยอาหังวันทามีสัพโซพุทธธรรมมาสังฆปูเชมินาโมพุทธายาภาพุทธาไตรัตนาญานมานีนภรั์ สีสาหัสสาสุธรรมมาพุทธโทรธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันทางสีวาลีแต่มหาเทลังอาหังวันทามิธุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอ,อาหังวันทามิสัพพโซพุทธาธรรมมาสังฆาปูชเชมีนาโมพุทธยาภะพุทธาไตรัตนาญาณ มานีโนภร,รัสสีสาหัสสาสุธรรมมาพุทธโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชา,าคีทานาังวาลังคันทังสีวาลีแต่มหาเทลังหังวันธามีทุระโตอาหังวันธามีทาตโยอาหังวันธา,า,ามีสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปเชมีนามพุทธยายะภาพุทธะตายรัตนายาน มานีโนภราตสีสาหัสสาสุธรรมมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะธา,าพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมหาเทลังอาหังวันธามีทุระโตอาหังวันธามีทาตุโยอาหังวันธามีสัพพโสพุทธธรรมาสังฆาปูเชมิ สัพพีพุทธาสัพพีธรรมาสัพพีสัสสงคาคราปรตาปจีานันจะยังพลังอรหันตานันจเจเชนะรักขังพันธามิสัพพโซพุทธังอธิฐานมิธรรมังอธิฐานมิสังฆังอธิฐานมิ